เอาคลิปนี้มาให้พี่อำพลดูครับ อันนี้ต้องฝึกบิน อันนี้ผมฝึกบินใน Google Earth นะพี่ก่อนที่จะบิน FPV ในหน้าจอ FPV ก็จะมีบอกหมดนะครับ ไอ้เส้นกากบาทอะพี่ สี่เหลี่ยมตรงกลางที่เป็นเหมือนเครื่องหมายแพทย์นะครับ อันนี้คือเมาส์ที่ผมกำลังบังคับมันอยู่ เส้น-5 เมตรนี่คือต่ำกว่าระดับพื้นดินนี่กำลังกดหัวลงนะพี่ เอียง aileron ฝานี่พอเราได้ระดับความสูงซ้ายฝาดูเอานะครับเราก็เงยหัวขึ้นครับ เส้นศูนย์นี่คือรักษาระดับฮะรักษาระนาบ นี่ aileron ซ้ายฝาผมจะเลี้ยวนะพี่นะ เลี้ยวกลับครับดึงขึ้นนิดนึง เป็นไงพี่เวียนหัวไหมครับนี่กำลังเลี้ยวครับกำลังเท aileron ครับ ซ้ายสุดๆพี่ กดหัวลงนิดนึง ผมจะเข้าสู่ถนนสุขุมวิทนะพี่นะ เดี๋ยวจะบินเลียบถนนสุขุมวิทนี่ผมบินอยู่จังหวัดชลบุรีนะพี่ อันนี้ของจริงนะครับ ขึ้นนิดนึง เข้าสู่ถนนสุขุมวิทโอ้เอียงโอ้ยอย่าลงอย่าลนตกไปแล้วครับ <laughs> เป็นไงพี่พลเอามาอีกทีอีกทีครับอีกทีครับ โก้ สีเหลืองซ้ายมือขดๆนั่นคือชลบุรีนะครับสุขุมวิทนะครับ ไป บินตามเส้นไปพี่ เงยหัวขึ้นนิดนึง เนี่ยพี่อำพลถ้าใส่แว่นตาจะเป็นอย่างเงี้ยครับถ้าคือพี่ มองเหมือนง่ายใช่ไหมครับแต่ยากนะพี่เนี่ย มันจะหลงแปลกๆครับ มันจะแปลกๆพี่ เราจะบินเข้าไปในเมืองข้างหน้าดูพี่เห็นตึกสูงๆอยู่ไกลๆนะครับ อันนี้ที่เราบินอยู่เนี่ยนะครับอยู่ในความสูงอยู่ที่300เมตรนะพี่มองขวามือไว้ครับความสูงประมาณ300กว่าเมตรครับ ไอ้300กว่าฟุตนะพี่มันเป็นฟุตหน่วยความสูงของเครื่องบิน ไปเข้าเมืองไปเนี่ย200ผมเงยหัวขึ้นนิดนึงต่ำเกินไปพี่ ขึ้นไปที่200แล้วพี่นะขึ้นเมืองครับ ความเร็วที่บินอยู่ซ้ายมือนะพี่700กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เงยหัวนิดนึง ซ้ายเป็นความเร็วขวาเป็นความสูงครับข้างบนนี่เป็นเส้นระดับของพื้นโลกนะพี่นะโค้งๆนะฮะ เข้าเมืองนะครับโอ้โหบิน ผมบินเลียบพื้นเลยนะพี่รู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพอถึงเมืองเราจะโค้งเลยนะพี่นะ โอ้โหมันพี่เอ้ยยิ่งเล่นเกมอีก เข้าเมืองแล้วพี่ เลยงัดสูงนิดนึงเดี๋ยวชนยอดตึก ขึ้นแล้วขึ้น400 เมตรแล้วพี่อันแน่เป็นไงพี่โอ้โห นี่ผมบินถูกว่าตึกนิดนึงอะเนี่ย ข้างล่างเป็นเมืองนะพี่เอียงนิดนึงเลี้ยวอืดกลับครับพี่กลับหลังอืด โอ้ย อันนี้เครื่องบินกำลังจะหงายท้องแล้วพี่นะอย่าเพิ่งทำหงายฮะกลับคืนก่อนอืด พี่อยากดูบินหงายท้องไหมพี่ผมจะหงายท้องให้ดูครับ แวบ ดันขึ้นไป พี่เหมือนเราเล่น RC แล้วครับนี่บินหงายท้องอยู่นะพี่เนี่ย ลงหน่อย ขึ้นอืดโอ้โหเป็นไงพี่น้อง <laughs> เวียนหัวครับโควงสว่านหน่อยเร็วเฮ้ยพี่โอ้โห เป็นไงครับพี่น้อง โอ้โหดูนี่เอิดกลับคืนดึงขึ้นเอิดดึงอัพ ขึ้นฟ้าควงสว่านหนึ่งรอบเอิด หยุดอืด โอ้โหเป็นไงพี่มน <laughs> พอก่อนนะพี่นะโทรศัพท์เข้า